น้ำมัน WTI ปิดบวก เจ็ด เซนต์รับโอเปกพลัสงับการเพิ่มผลิตใน คิว หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น้ำมัน WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ สาม พฤศจิกายน หลังจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปกพลัส และชาติพันธมิตรหรือ โอเปกพลัส ได้ตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในไตรมาส หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ดีราคาน้ำมันขยับขึ้นเพียงเล็กน้อยเนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดและข้อมูลภาคการผลิตที่อ่อนแอในประเทศเอเชีย ทั้งนี้สัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น เจ็ด เซนต์หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์บาเรล ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ Brent Brent ส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น สิบสอง เซนต์หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสี่จุดแปดเก้า ดอลลาร์บาเรล ในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สอง พฤศจิกายน กลุ่ม โอเปกพลัส มีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลวันในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นระดับเดียวกับที่ปรับเพิ่มในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน แต่ได้ตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาส หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งบ่งชี้ว่ากลุ่ม โอเปกพลัส เริ่มชะลอแผนการทวงคืนส่วนแบ่งตลาดเนื่องจากมีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด นักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley ปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาน้ำมัน Brent ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สู่ระดับ หกสิบ ดอลลาร์บาร์เรลจากระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์บาร์เรลหลังจาก โอเปกพลัส ประกาศระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาส หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ดีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดได้สกัดแรงบวกในตลาดโดยสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA คาดการณ์ว่าตลาดน้ำมันโลกจะเผชิญภาวะน้ำมันล้นตลาดจำนวนมากถึง สี่ ล้านบาร์เรลวันในปีหน้า นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากภาคการผลิตที่หดตัวลงในประเทศเอเชียโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนรายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตลดลงสู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ ในเดือนตุลาคมจากระดับ สี่สิบเก้าจุดแปด ในเดือนกันยายนโดยดัชนีที่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ บ่งชี้ว่าภาคการผลิตจีนอยู่ในภาวะหดตัวและเป็นการหดตัวติดต่อกันเดือนที่ เจ็ด ขณะที่ เอส แอนด์ พี Global เปิดเผยว่าดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนตุลาคมของเกาหลีใต้ปรับตัวลดลงสู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดสี่ จากระดับ ห้าสิบจุดเจ็ด ในเดือนกันยายน ทางด้านสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐ อี เอส เอ็ม เปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของสหรัฐปรับตัวลงสู่ระดับ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ในเดือนตุลาคม และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สี่สิบเก้าจุดสี่ จากระดับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ในเดือนกันยายน